ไหน inter fan โอ้โห Where you from?
ต่อไปครับสุดท้ายนะ last number นะครับ 3 2 1 โอ้
129ครับ
729
729, please come to the front. We're gonna random number starting from 1 to 780.
เรานะฮะก็เลยอยากจะโฟกัสกับงานของเราก่อน
คือคำถามพวกนี้เป็นคำถามที่แรนดอมมาจากเหล่าแฟนคลับเพราะว่านี้ตอนที่หนูจบเนาะจากวันแรกบางคนเห็นเราใส่ตั้งแต่ขาสั้น
ครับ แฟนคลับน่ารักมาก ครับ ขาสั้นใช่เสียงยังไม่แตกหนุ่มเลยตอนนั้นน่ะใช่ไหมเสียงแบบเอ้ยสวัสดีสวัสดี
จนตอน ระบบอย่างมาตรฐานจริงจังเลยนะ พร้อมนะ
ตัวเองไงไม่รู้นะ
ขอให้ทั้งพี่ชายแล้วก็น้องชายประสบความสำเร็จ
ใครที่ยังอยากรอ food support ก็นั่งที่เดิมได้นะคะ Who would like to wait for the food support, please go back to
ขอจากพี่เพิร์ธและหมามานะคะ ข้างนอกนะคะ bye bye ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนมาก